นิยายเปลี่ยนโลกแห่งความจริงได้หรือไม่นั้น เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้ แต่ฉันเชื่อ ว่าโลกและผู้คนในโลกนิยายนั้น ล้วนมีอยู่จริง ปีศาจผมแดง มันคือใครกันเนี่ย
ถ้าคุณอยากได้ลูกสาวคืนมา นี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณแล้ว
เสี่ยวจีจือไม่ว่าลูกจะอยู่ที่ไหนพ่อจะหาลูกให้เจอ
ไอ้ปีศาจผมแดงโผล่หัวมา ก็แค่มนุษย์ตัวเล็กๆ หรืออ่านจะสังหารเทพเจ้า พวกมนุษย์ฝันเฟื่องเอ้ย
ชีวิตที่เฝ้ารอความหวัง ลูกสาวฉันอยู่ไหน
ความหวังจะยังอยู่เมื่อคุณมีความเชื่อ ไม่ว่าใครจะพูดยังไง ฉันต้องทำให้ได้ ขอเพียงแค่ฉันเขียนมันต่อไป การมีชีวิตอยู่ของฉัน ก็จะมีความหมาย
นิยายกลายเป็นเรื่องจริงได้เหรอ ฉันเชื่อว่ามันทำได้
จอมยุทธทะลุภพ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์